บ้าน สาม ชั้น built-in ยังไงดีพื้นที่เยอะเกินก็ไม่รู้จะ
พอ
built-in ยังไงใช่ไหมคะตามมาดูงาน
คะ
built-in งานนี้กันงาน
เป็น
built-in ภายในบ้านที่มีทั้งหมด สามชั้น
ที่โครงการ urban Tara Espac-i-o ประชาอุทิศ เจ็ดสิบหก
ซึ่งแต่ละห้องแต่ละพื้นที่ใช้งานก็แตกต่างกันออกไปค่ะชั้นแรกได้
ใน
built-in โซนรับแขกประกอบไปด้วยผนังหลังทีวีพร้อมชั้นโชว์
แขก
แบ่งโซนบ้านด้วยมุมโค้งอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพื้นที่สำหรับวางโต๊ะทานข้าวโดยส่วนนี้ออกแบบให้เป็นตู้เก็บของที่แต่งด้วยระแนงไม้มุมแพนทรีเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย
ซึ่ง โดย มี ประกอบไปด้วยเคาน์เตอร์ครัวและไอซ์แลนด์
ก่อนจะขึ้นไปที่ชั้นสองเราจะเจอกับตู้เก็บของชั้นนี้เป็นการ
ซึ่ง
built-in ตู้เพื่อบังแผงควบคุมไฟทำให้บ้านดูสวยงามดูเรียบร้อยขึ้นขึ้นมาชั้นสอง
ทำ พอ
พื้นที่ส่วนกลางได้ built-in ชุดผนังที่ดีไซน์ให้แตกต่างจากด้านล่างเปลี่ยน
เป็นการ
mood ของบ้านไปเลยเข้ามาจะเจอกับห้องนอนของลูกๆได้
ถัด ที่
built-in เตียงลอยฟ้าสำหรับนอนสองคนบนเป็นเตียงนอนด้านล่างประกอบไปด้วยตู้เสื้อผ้าโต๊ะทำงานสองชุดส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนอีกที่หนึ่งค่ะห้องนี้จะมี
ด้าน ด้าน และ สุด ค่ะ
walk-in closet อยู่ในห้องเลยเป็นตู้เสื้อผ้าหน้าบานกระจกลอนแล้วตกแต่งด้วยชุดไฟ
เป็น
แอล อี ดี
เดิน
เข้ามาจะเจอกับชั้นวางทีวีและฐานเตียงนอนที่มีลิ้นชักเก็บของให้ด้วยชั้นสุดท้ายเป็นพื้นที่สำหรับ
และ เป็น
Master Bedroom มาดู Walk-in Closet กันก่อนเลยค่ะ built-in ตู้เสื้อผ้าสองฝั่ง
ค่ะ
พร้อมโต๊ะเครื่องแป้งและห้อง
และ
Master Bedroom เปลี่ยนประตูห้องเป็นแบบบานเลื่อนผนังห้องได้
ได้เปลี่ยน ผนัง
built-in ให้ลิงก์กับผนังส่วนกลางที่ชั้นสองมาจะเป็นชุดเตียงนอนที่บริเวณหัวเตียงได้ทำเป็นโต๊ะอเนกประสงค์เตียงนอนสามารถเก็บของได้ได้
ถัด ฐาน และ
built-in มุมอเนกประสงค์ตรงนี้เพิ่มด้วยเห็นได้เลยว่าแต่ละห้องฟังก์ชันการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปตามไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานในห้องนั้นๆแค่เลือกฟังก์ชันเลือกดีไซน์ตรงใจกับผู้ใช้งานชมท่านไหนที่สนใจงานออกแบบ
จะ ห้อง บิวอินบ้านไม่ยาก ให้ ผู้
built-in
ติด
ต่อ Furac ได้เลย